สวัสดีครับสวัสดีครับ คนดูครับ วันนี้ผมมีการชนตี้นะครับผม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเดี๋ยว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 เฮ้ย ทำไมวะ ทำไมวะ โอ้โห เล่นพิ้วจังวะ ยังไม่คันเล่นเลย เขาถูกละ ผมเล่นไม่ถนัดว่ะคนดู นะ ผมขอถัด
ใช่ลง
มา
อุ้ยเหี้ยอัดตัวยัดเลยว่ะ
เอา เฮ้ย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  นายบอกว่าทีละคนไงเฮ้ย แอคคืออะไร
เล่นไฮไลท์จริงเนี่ย
ทำผิดกฎนะ ทำผิดมีคลิปนะ
ไปนัวต่อได้ไหมเนี่ยว่าเล่นไฮไลท์หรือว่า
มีคลิปนะบอกก่อน
เล่นแบบอัดตัว
มีคลิปนะ เอ็งคุณอยากคิดว่าคนทำอะไรก็ได้นะ
ถามเอาดิ
มีคลิปอัดนะครับ ถ้ามาดูคลิปผมอะ
เล่นไฮไลท์จริงเนี่ยพี่หมอ
ไปว่า
อาทิตย์
ทำไมผมเล่นไม่ถนัดวะตอนเนี้ย
ไม่รู้ไหมล่ะ
ตายอะไรอย่างเงี้ย
ปวดตัวปวดตัวแม่งเลย
ใส่กัน
เล่นนัวๆหมายถึงยังไงครับคุณดู
กดตัวกลับ
เล่นนัวๆใช่ไหมเล่นนัวๆใช่ไหมได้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 
ลงลง
เล่นเกียนมาเล่นเกียนกลับไม่โกงเว้ย
อุ้ยเชี่ย เดี๋ยวนี่ชุบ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 
เล่นอย่างนี้มึงก็มาดิเหี้ย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยคืออะไรคืออะไรเฮ้ยเล่นเหลี่ยมอ่ะ เฮ้ยไหนบอกว่าเล่นไฮนี่มันชนตี้เหรอ ถามจริง
แฟน
คือเล่นไฮคือเล่นชนตี้เป็นปะเนี่ย
มาแม่ เล่นเกมอยู่ ชุบไป
ชนตี้เขาต้องใช้ซองควง
เฮ้ยพี่
บุ๊คแคคเกอร์
ร่วง เชี่ย
รีเสิร์ช
ชุบแข่ง
หรือ AC80
อุ้ย
SVD แต่นี่คือโอ้โห ได้ได้ แต่เล่นอย่างนี้มึงจะเล่นอย่างนี้
ได้เหี้ยกู
เชี่ยซ้ำตก
อันนี้คือทำผิดกฎนะครับผมอันนี้ผมอัดคลิปให้คนดูนะเนี่ย
รู้ละ เล่นอัดตัวใช่ไหม
คือเล่นอย่างนี้เล่นอย่างนี้คือผิดกฎนะครับ
บอกเลยอย่าให้ได้จับชาร์จ
เท่ากับว่าคุณแพ้นะครับเพราะว่ากฎผมเขียนชัดเจนอยู่แล้วว่า ห้าม
แม่งเล่นเกมได้
ยิงเอ๊ะไม่ใช่มาทีละคน
เล่นแบบนี้ใช่ไหม
2
โอเคได้
ยิงตัวยิงหัวได้หมด
แม่งเล่นอย่างนี้
3
ก็
ห้ามยิงหลัง
ก็นึกว่าจะ
เล่นดีๆเป็น
หัวแม่ง
ห้ามเกียนห้ามเหลี่ยม ข้อสำคัญคือพันยาตั้งไอวอ
ไป
ห้ามยิงห้ามซ้ำศพห้ามกดท่า แค่นี้ ยังทำไม่ได้เลย
เชี่ยมึงเข้าหลัง
ไม่ใช่แบบว่าเห็นผมแบบว่าโนหนึ่งประเทศไทยจริงหรือเปล่า ก็จริงอยู่ แต่ว่าก็ไม่ได้ถึงกับขั้นเก็บ
อะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร
เอาไงอ่ะ เก่งที่แค่เก่งที่สุดในไทยอ่ะ ไม่ได้เก่งที่สุดในโลกอ่ะ จะเอาไงวะ
พี่สวยสวย ทีมจอดนะจอดปะ
อุ้ยเหี้ย
พี่เมาโนนี่
จะเอาไงกับ คนที่เก่งที่สุดในไทย แค่นั้นแหละ คลิปนี้ผมขอใช้คำหยาบล้วนๆนะครับ
แม่งโหลดใส่อย่างเดียวไอ้พวกเหี้ยเนี่ย
คลิปนี้ผมขอใช้คำหยาบล้วนๆ
เล่นดีดูมันเล่นดี
แล้วคุณดูเนี่ย มันถูกไหม
แบบมันเล่นแบบ เดี๋ยวพูดถึง
ผมบอกกันนะว่าถ้าทำผิดกฎผมตั้งแต่ข้อเดียวคือผมออก เกมซาว
มันแบบเล่น
นะครับ
นิดนึง
มา
โมจะทำเลย
เดี๋ยวเล่นอย่างนี้เดี๋ยวผมจัดให้
เล่นทรงแข่งเนี่ย
ออกมาดี
มาเลยดีกว่าวะ
เล่นทรงนักแข่ง
กลาง
มันออกซ้ายออกซ้าย
นี่พี่มันอยู่ตรงนี้กัน
ออกซ้ายตัวหนึ่งออกซ้ายตัว
คือจะเล่นอย่างนี้
เกาะเออกลาง
ก็
ออกขวาสองตัว
ล่วง
ด้วย อ้าวน้องจะล่วง
เราจะเล่นเหลี่ยมอย่างนี้ก็ไม่เอานะ ผมไม่ชอบ
โอ้โห ทางกวาง
มันเล่นกี่เกมวะ
มันเล่นเป็นงานจังวะ
มันเล่นเป็น
อ้าว เฮ้ย
อันนี้ใช่ไหม
เอ็ง โอเคครับคนดู ไฮไลท์คือไฮไลท์จบแล้วนะครับผม อันนี้ไม่ใช่การชนตี้นะครับผม อันนี้ เพราะว่าจบการชนตี้แล้ว ที่เหลือก็คือ เล่นแบบว่าเล่นเฉยๆนั่นแหละ อันนี้ผมไม่นับว่าชนตี้แล้วนะ อันนี้คือจบแล้วนะ จบแล้วนะคือจบการชนตี้แล้วนะ
โอ้ย มันเล่นอย่างทุเรศ
5 นาที 40 วินาที จดไว้ ปากกานะวะ 5 นาที 40 วินาที
ขอร้องแค่สองสามรอบเลยไม่ได้หรอ
เอาหมดแล้วนะวะ
เดียวมันไม่สู้กัน การจอง
5 นาที 40 วิ หาปากกา ปากกาไหนวะ
ซื้อเพราะ โอ้พี่โดนไปแล้วนัดเดียวพี่
อ๋อนี่ไง เจอละ
โอ้ย
5 4 0
ไม่ได้เก่งเล่นเกมครับ
เย้ อันนี้คือจบแล้วนะแค่นั้นแหละ
ไม่อยากบินเข้ามาเลยฮะอยู่ตำบลบ้านผาสุก จังหวัดอุดรธานีมาเลยครับ
อยู่ขอนแก่นครับมาเลยครับอยู่ขอนแก่นครับมาเยอะ
ชิบหายละลืมซื้อไอ้วอล
ไปเด็ก มาเลยครับมาเลยครับ
มาเลยครับมาเลยครับ
ใช่
มาเดี๋ยวผม
ไม่ไหวแล้วว่ะ
อำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีห่างจากขอนแก่นไปประมาณ
อยู่ขอนแก่น พอกัน
ไม่ไหวแล้วว่ะคนดู
188 โล118
ต้องเล่นสุดแล้วว่ะ ถ้ามึงบอกว่ามึงเล่นแบบว่าเล่นนัวๆหรือเล่นเหลี่ยมใช่ไหม
โอ้แม่งนะ
ที่รอบนี้เราต้องเล่น
แคนผมไม่เคยสุดขนาดนี้มาก่อนนะแบบด่า
ต้องเล่นแบบฉลาด
เคี้ย สัตว์เล่นแบบเล่นอย่างนี้ คนดูก็คิดเอาแล้วกันมาอันนี้ไม่ใช่ไฮไลท์หรอกมันไม่ใช่ชนตี้อย่างเงี้ย
เฮ้ยเหี้ย
ชนมันไม่ชนเวลาชนตี้มันไม่ใช่ชนอย่างนี้
ไม่ออกว่า
คนดูเข้าใจป่ะ ชนตี้มันเป็นอีกแบบนึงไม่ใช่แบบชนอย่างนี้ แล้วกูจะบอกให้พวกมึงนะ ไอ้ข้าพวกมึงอ่ะจะมาชนตี้กับกู คือ ห้ามเกรียน ว่า
เอาโฟมล้างหน้าให้พี่พลอยหน่อยในห้องอ่ะ
ไม่
ทำไมต้องโยนของแรงอย่างนั้นน่ะ
แก้มือใหม่ครับ
กลัวไม่พังเหรอ
ถนัดไฮไลท์อ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่มีใครเขาว่าอะไรมึงหรอก
แค่ทหารไฮโลนะ
ไฮโล เป็นไฮไลท์เลย
เป็นอะไรไฮโลครับไฮโล เรียนรู้การแน่นอน เก็บ
อ้าว
เอามาทำไมสีนั้น
เป็นไฮไลท์ไฮโลครับ มาเลยครับเป็นไฮไลท์ไฮโล
บอกพวกมึงเลยนะว่า คืออันนี้ไม่ใช่การชนตี้จะน่าพูดย้ำครั้งสุดท้าย
เชื่อนี่
อันนี้คือกูแบบ เล่นแบบเล่นชิวๆแล้วตอนเนี้ย มันไม่ใช่ชนตี้แล้วไง
มันเขี้ยว
ไม่ใช่การชนตี้แล้วคนดู เนี่ย
ดู
ไม่คนดู เนี่ย
ไม่ดูก็ไม่ดูไอ้เหี้ย
คือกูรู้แล้วแค่นั้นคือกูรู้แล้วคือแบบ ไอ้ที่มันบอกที่มึงพวกมึงท้าว่า ขอการชนตี้แบบมาท้าว่ามาดิคือกูรู้เลยว่าพวกมึงอ่ะ
หัวเลย
ที่มาดูคลิปกูกูรู้เลยว่ามึงจะไอ้นี่กูแน่ๆคือมึงจะไอ้นี่กู
แม่ง
หรือมึงจะแบบซ้ำศพเกียนแอคกูกูรู้ ฉะนั้นกูจะปิดการชนตี้
ผมโดด
โดดสับหัวโดดสับหัว
ถ้ามึงชนเหี้ยกันอย่างเงี้ย มึงไม่ต้องมาชนกับกู
ค่อยๆค่อยๆเก็บไปทีละตัวค่อยๆเก็บ
คือถ้ามึงทำกฎมึงไม่ได้หรือว่ามึงทำกฎคนอื่นเขาไม่ได้มึงก็ไม่ต้องชน
เสื้อม่วง เอาเลยเสื้อม่วงเนี่ยเอาเลย
แค่นั้นแหละ คือพวกมึงไม่ได้เก่งหรอกนะกูพูดจริง
ไอ้เหี้ย
เล่นอย่างเงี้ย
พี่ ล่วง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  ล่วง
ไม่ไหวแล้วว่ะ สัตว์กูขึ้นแล้ว
อยู่ไหนวะ
กลับล่วงไป นั่นนั่นเนี่ยไอ้พวกคนอ่ะ ตีพี่
สัตว์มึงเล่นอย่างนี้มึงเล่นอย่างนี้
ลงเลยดีกว่ายังไม่ไหวแล้วไปแล้ว
เทียบอย่าง
มาดิสัตว์
คือมึงจะเล่นกันอย่างนี้ใช่ไหม
กดแม่ง
คือมึงจะเล่นกันอย่างนี้
พี่เล่นระเบิดได้ไหมเนี่ย
เดี๋ยวกูจัดให้
เล่นระเบิดได้เนาะเอาแม่งเลย
โอ้ยก็จัดมาเดี๋ยวระเบิด
เอาระเบิดแม่งเลยมันไม่ได้บอกมัน
เจียเล่นเกียนอย่างนี้ใครก็เป็นใครก็ยอมไม่ได้หรอกนะ
เจี๊ยบ ใครจะเข้าบวกก็เข้าบวกแล้วเดี๋ยวหนูปาระเบิด
แป๊บนึงนะคนดู
เอาแม่งตรงกลางเลย
เล่นตรงกลางเลย
พี่อย่าเพิ่งปาเดี๋ยวผม
เฮ้ยเหี้ย เหี้ย
ฉลาดกันนะ
เชี่ย
ฉลาดดีว่าไม่ธรรมดา
ความจริงมันก็คือนี้
สายมาสายมาสายมาดูตัว
ไอ้เชี่ยกูโดนระเบิดได้ไง พี่มีใครวิ่งขึ้นมาช่วยหนูได้
เชี่ยเออ
ไม่มีแมวไม่ได้หรอกไม่ได้หรอก
ดีนะที่กูอัดคลิปไว้ไม่งั้นกูไม่มีคลิปไปยืนยันว่าพวกมึงอ่ะเล่นเกรียน มึงดูในช่องกูด้วย เฮียกูรู้เลยว่าพวกที่กูจะบอกพวกมึงทุกตัวเลยนะว่า ไอ้ที่พวกมึงมาท้าพวกกูเนี่ย ไม่ใช่เห็นกูโนหนึ่งเป็นไทยแล้วมึงจะแบบ
เหี้ย
เล่นซ้ำศพเล่นสแนปหรือว่าเล่นยังไงอย่างเงี้ย กูพูดแค่นั้นแหละ
เรื่องของ
กูจะพูดให้พวกมึงรู้เลย ไม่ใช่มึงเก่งแบบไม่ใช่มึงเก่งนะมึงเล่นอย่างเงี้ยมึงกูบอกมึงเลยนะว่ามึงไม่ได้เล่นเก่งนะถ้ามึงเล่นอย่างเงี้ย ดูเจิดเกมซิ่งเพจดังๆพวกมึงยังไม่เห็นเล่นเหลี่ยมอย่างนี้เลย ที่ทำไมกูอยากจะรู้จังเลยว่าทำไมพอพวกมึงอ่ะพวกมึงทุกตัว ทุกไอ้พวกไม่ผมไม่ได้ด่าคนดูนะครับคนดูที่แบบว่าเป็นดูคลิปผมแบบดีๆอ่ะ ผมไม่ด่าคนที่มาดูคลิปผมแบบคลิปดีๆไหมนี่ดีๆผมจะพูดฝากหมายถึงไอ้พวกเกรียนไอ้พวกหน้าหมีเนี่ย ว่าไอ้พวกคอมเมนต์อย่างเงี้ย คอมเมนต์แบบกินเกรียนอย่างเงี้ย คือถ้าพวกไอ้พวกโคตรเกรียนเงี้ยถ้ามึงมาพิมพ์ในคอมเมนต์ว่าอยากมึงไม่ต้องมาแบบ ชนกับกูเลย นะไม่ต้องมึง คือมึงไม่ต้องมาชนกับกูแล้วไอ้พวกเคี้ยน่ะไอ้พวกคอมเมนต์แบบเคี้ยๆแบบ
หัวเล่นอัดหัวไม่ได้ตัวเฉย
พิมพ์แบบ อยากจะเจอแต่ว่าเล่นแบบเล่นเกรียนกูเล่นแบบเล่นแบบส้นตีนเล่นแบบส้นตีนอ่ะ ผมไม่ชอบอ่ะ
มันบอกว่า
ผมฝากไว้ให้คิด วันนี้ผมหัวร้อนมากคนดู วันนี้ผมไปแล้วนะครับ
เรื่อง
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ
สร้างเรื่อง
มันบอกว่าเราเบิ่ง